สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามา เอ่อรีวิวหนังสือมือใหม่เล่นหุ้นแนวเทคนิคกันนะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ แนวเอ็มใช่มือใหม่เล่นหุ้นแนวเทคนิคนะคะ เอ่อเป็นฉบับเริ่มต้นจนถึงเล่นจริงนะคะ อธิบายการเอ่อเล่นหุ้นแนวเทคนิคแบบง่ายๆ สอนแบบ step by step นะคะ อันนี้เราก็ซื้อมา อันนี้เราก็อ่านไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราตัดสินใจซื้อหนังสือเล่มนี้ก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ พอดีว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เหลือเล่มเดียวอยู่ที่ ซี เอ็ด Book ค่ะ เราก็ตัดสินใจซื้อมาในราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ว่าเราได้ส่วนลดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อจ่ายไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท เพราะว่ารวมหน้าปก ห้า บาทด้วย ก็เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ลบ สิบ บาท อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ ที่เบียร์ซื้อมานะคะ ว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้าง อ่ะ ตั้งแต่เริ่มบทที่หนึ่งนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือการเปิด เอ่อ ซื้อขายบัญชี อ่ะ สำหรับตัวเบียร์เนี่ย เบียร์เปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ไปแล้วนะคะ นี้ก็ผ่าน แต่ว่าเบียร์ก็อ่านคร่าวๆ เผื่อมันมีฟังก์ชันใน เอ่อ โปรแกรมสตรีมมิ่งอะไรบางอย่างที่เบียร์ยังไม่รู้อะไรเงี้ย แล้วก็ส่วน part ที่สองนะคะ บทที่สองนี่ก็จะเป็นพวกปูพื้น เล่นหุ้นแนวเทคนิคจนถึงเล่นจริง อ่ะ โอเค แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้คนเขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือซื้อขายหุ้นอะผ่านโปรแกรมสตรีมมิ่งนะคะ ไม่ได้แบบเหมือนแต่ก่อนที่แบบโทรผ่านแบบมือถืออะไรเงี้ย โทรไปหาโบรกเกอร์เพื่อไปซื้อหุ้นนะคะ ทุกวันนี้มันรูปร่างเปลี่ยนไปแล้ว อ่ะ ส่วน part ที่สองนะคะ เขาก็มีบทสาม บทสี่นะคะ บทห้า บทหก ก็เริ่มแบบปูพื้นการเล่นหุ้นแนวเทคนิค แล้วก็รูปแบบการเคลื่อนไหวของราคา แล้วก็เอ่อลักษณะของแท่งเทียนหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย ประมาณนี้ แล้วก็บทที่เจ็ดนะคะ ก็ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็บทที่แปด อาร์ เอส ไอ บทที่เก้า เอส ที โอ ถามว่าที่เราพูดมาเนี่ย เรารู้เรื่องไหม เรายังไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะเรายังอ่านไม่ถึง แต่ว่าเท่าที่อ่านมาอ่านแบบคร่าวๆ อ่านแบบผ่านๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับตัวเบียร์ เบียร์ว่า เออ หนังสือเล่มเนี้ยนะ มันเหมาะกับมือใหม่จริงๆ แล้วเราก็ เออ คูแบบควรค่าที่เราซื้ออะ ควรค่าที่แบบ มันต้องมีอะทุกคน สำหรับคนที่ชอบลงทุนหรือชอบในธุรกิจแบบชอบเล่นหุ้นหรืออยากหาความรู้ในการเทรดหุ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนหนังสือเล่มนี้ที่ซื้อมามันค่อนข้างขอบตรงนี้มันจะเย็นๆหน่อย ถามว่าเราซีเรียสไหม เราก็เป็นคนที่ซีเรียสตรงที่ว่า เรานี่ไง เราเป็นคนรักหนังสืออะ ซื้อหนังสือทีไรก็ต้องห่อปกตลอด อ่ะ บทที่สิบสามนะคะ แบบที่เด่นเลยก็คือแบบโปรแกรมวิเคราะห์ทางเทคนิคก็พวก e-finance อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาใช้กัน อ๋อ นี่ไง มันโอเคมากเลยนะ นี่ทุกคน อันนี้ เราอ่านได้ประมาณนี้แหละ นี่มองเห็นไหม มันก็อันนี้คือเนื้อหานะ เดี๋ยวเราเปิดดู มันก็จะมีอะไรที่แบบว่าเยอะแยะมากมาย เนื้อหาที่แบบว่าควรค่าต่อการอ่านแล้วก็ศึกษาไว้ เออเนี่ย จริงๆเราเป็นคนที่งกมากนะ แค่นิดๆหน่อยๆเราก็เป็นคนไม่ได้ซื้อหรืออะไรมากมายหรอก นี่ นี่ทุกคน เห็นตรงกรอบตรงนี้ไหม เนี่ย หุ้นมันไซด์เวย์ตลอดเวลา หุ้นมันอยู่กับที่ขึ้นขึ้นลงลงมันไม่ได้ สุดท้ายหุ้นเนี่ยมันก็ดีดขึ้นปุ๊บ หุ้นเป็นเทรน เป็น uptrend up ปุ๊บ แล้วก็พับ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 ร่วงลงมา down นี่ไง ภาพตัวอย่างหุ้นปั่นบางตัวมีวาระในการปั่นเป็นรอบ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีตัวอย่างกราฟต่างๆ นานาจิตตังให้เราศึกษาข้อมูลนะคะ เอ่อ สำหรับเบียร์คิดว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะครบนะ แล้วก็ควรค่าแก่การซื้อในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เบียร์ไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยวดูนะ เขาก็ยังมีแบบว่าแนะนำโบรกเกอร์ด้วยนะ แล้วก็ เอ่อ เว็บที่เราไว้อ่านข่าวเกี่ยวกับกระแสหุ้น กระแสเงินสดอะไรอย่างนี้ ให้เราติดตาม ตัวอย่างสื่อที่นำเสนอเรื่องหุ้นมีให้เลือกมากมาย ดูนี้ แต่ว่าเบียร์ติดตามพวกทันหุ้นนะคะ ค่ะทุกคนเบียร์ขอจบคลิปรีวิวหนังสือมือใหม่ เล่นหุ้นแนวเทคนิคเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนที่ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปทาง ซี เอ็ด Book ได้เลยนะคะ เบียร์บอกไว้ก่อนนะคะว่า ซี เอ็ด Book ไม่ได้จ่ายนะคะ ที่มารีวิวในวันนี้ก็คือส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือหุ้นจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ